มากินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องมื้อนี้ ร้านพี่นีครับผม มาซาเหนียวด้วยครับ
<laughs> มาฝากเบิร์ดเดย์ต้มเสร็จ
สั่ง เบิร์ดต้มเสียนกับเบิร์ด แต่ว่ามาต้องรุ่นครับผม
<laughs> เปิดแน่ว่าเปิดแน่
ไม่ เปิดแนวเปิดแนวครับผมมึงแกงเสียนครับพี่น้อง หากินยากด้วยครับผมนะ
เสร็จแล้วได้
สุดยอด
นี่ต้มเส้นยังบ่
ย่างอยู่จ้า
เต็มหม้อเลยครับ
เอาต้มเส้นได้จ้าถุงนึง
จ้า
ครับผม
แล้วก็มาเอา
แกงเสียนถุงหนึ่ง พอได้บ้านกินในเส้นเล็ก เล็กเนื้อเปื่อยพิเศษครับผมนี่
เล็กกินน้ำเปื่อย
สุดยอดครับพี่น้อง หัวไม่ห่วยครับผม มาเบาได้บ้านพามาเมืองผัก ผักฟรีนะครับร้านนี้ผักฟรีกินสุดยอดเลยครับผม กะหล่ำ ผักแพรวผักแพรวงามเลยพี่นี่
จ้าเขาแค่อยู่นี่เราอยู่กระถาง
ปลูกเองบ่เออไม่ค่าปุ๋ยครับผมผักแพรวงามผม
ปลูกเอง
แล้วก็ไอ้ ถั่วงอกนะครับผม มีทุกอย่างครับผมบักพริกเผา นะครับผม
ปีจิ้ม
กะปิจิ้มครับผม ฟรีนะครับนี่ครับผมแซ่บๆพี่น้องกลางบ้านศาลากลางบ้านครับผมคำเกนคุณ มาเลยครับพี่น้อง ตอนเที่ยงนี่มาบ่ได้เด้อครับโคตรหลาย <laughs> คนเต็มโทรมาจองโทรมาจองโต๊ะกับมี่นะครับ โทรมาจองโต๊ะกับมี่ เพราะว่ามันแซ่บ กับรุ่นแม่ค้าเปิดบ่เปิดนะครับผม แม่ค้าเพิ่นก็มีแต่งานลาดงานหลวงเนาะ มาเมืองมาเมืองแกงเส้นครับหากินยากแล้วแกงเส้นนี่กำลังตามพอดีเขาจะมาสั่งเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
แกงเส้นครับโอ
แกงเส้นใส่ซุปเปอร์นะคะ
้ ซุปเปอร์ซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ตีนไก่
แซ่บๆครับผมมือได้เปิดกะจิกะจิมี่นะครับผม
ค่ะ มือได้บ่เปิดบ่ได้กิน
มือได้เปิดบ่ได้กินครับ ธรรมดา
<laughs> แม่ค้าตามใจฉันนะ
นะครับมันว่างเนี่ยบ่ว่างเนี่ยแซ่บๆครับพี่น้องหอมไม่ห่วยเลย นี่ครับรีวิวร้านเพิ่นมามึงอีกครับอีกอย่างหนึงครับผม
น้ำแข็งใส
เห็นได้หลายนี่เห็นได้หลายนี่อย่าว่าเฮ็ดหลายคนเฮ็ดผู้เดียวเด้อ <laughs> อันนี้น้ำแข็งใสครับพี่น้อง น้ำแข็งใสมีหลายอย่างครับผม ห้าบาทสิบบาทครับผม บางมือมีหอดกล้วยยังก็เฮ้
กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้งก็มีนะครับผมแล้วแต่ฤดูกาลครับ
แล้วแต่ไหมค่ะ
นี่ นะครับเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับผม น้ำแข็งใสก็มีนะครับผม ฝากด้วยพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับผมแวะผ่านไปผ่านมานะครับบ้านศาลากลางบ้านครับผมรู้เบิด
ทำจนคูดหมูเจ็บ
คำจันคูนหมู่เจ็ด ศาลากลางบ้านครับ ตำบักหุ่งก็มีด้วยเนาะลืม
น้ำมะฮุ่งกับมี่ค่ะ
พี่โอ้ยคักพี่น้องเอ้ย
ตำมั่ว
ตำมั่วตำซั่ว
ใส่บักหอย
นี่ครับผมนี่วันบอกหอย ตำมั่วตำปลา น้ำปลาแดกตวงๆครับพี่น้อง ฝากฝากด้วยครับผ่านไปผ่านมาครับผม ผมรีวิวร้านให้นะครับ อร่อยแซ่บนัว
แซ่บนัว
<laughs> ครับแม่ค้าใจดีครับผมครับ ขอบคุณครับ มาก๋วยเตี๋ยวบอได้บานเลยจีเย็นก่อน นี่ครับผม แซ่บๆน้ำกันครับ คนจองโต๊ะไปหนีพี่นี่
ย่างย่าง
นั่นได้จองปะ ปกติคนเขาจะอยู่โทรมาจองโต๊ะ ก๋วยเตี๋ยวครับผมเนื้อเปื่อย
ถ้าได้มาสิจ้า
สุดๆครับผม เนื้อเปื่อยแซ่บๆหอมๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวมาโบส่วนอีกละ